ฉันคงต้องลาจากและขอให้เธอโชคดีไปดีสลา
ไปดีสลาไปหาตัวเขาเถอะเธอ เรื่องรายจะอย่าได้เจอได้เจอได้เจอกับมันอีกแล้ว ไปดีสลาถ้าเขา
I love you ไม่รู้ไม่รักหนูจะตาย
ตัวพี่ก็ love you คนเดียวเท่านั้น มีเธอแล้วก็ต้องมีฉันไม่อยากให้หนูนั้นไปกับใคร ที่จริงก็ไว้อย่างนั้น ความรักของเราควรจะเดินต่อไป
内緒でーす。ほら、先輩。頑張れ頑張れ先輩。頑張れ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 。
ไม่มีใครอ่ะให้บังกลับไปได้ไหมอ่ะ
จบที่จากหยุดทุกฉากฝากคำรักลงไปปากกา จุดที่จบเราต้องผ่านคำคำนั้นที่พูดออกมาเธออยู่กับเขาเธอคงสบายฉันผิดเองที่ไม่ละอายใจ ผมต้องหยุดสักพัก
I love you ไม่รู้ไม่รักหนูจะตาย
ตัวพี่ก็ love you คนเดียวเท่านั้น มีเธอแล้วก็ต้องมีฉันไม่อยากให้หนูนั้นไปกับใคร ที่จริงก็ไว้อย่างนั้น ความรักของเราควรจะเดินต่อไปให้